ถ้าเราจะไม่ทิ้งครอบครัวนะครับ เราก็จะมี product เกี่ยวกับครอบครัวมาด้วยคุณพ่อคุณแม่ด้วย ให้สมกับวัยในวันนี้ของเรานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เอาอะไรมาขายบ้างครับ อ่าเดี๋ยวสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต
แล้วจะมี
ครับ
สินค้าของเราก็มี แล้วก็มีสินค้าเจลล้างมือ
เจลล้างมือ
มีได้ ค่ะของเล่นนะคะ
อ๋อ นะครับ
ได้ของได้ของค่ะ
อ๋อ มีโปรโมชั่นด้วย
ก็มีของของ
อ๋อ โอเคนะครับอ๋อมีแล้วก็มีของเล่นสำหรับน้องๆด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ โอ้ น่ารักทีเดียวนะครับ เป็นสินค้าออร์แกนิกนะครับแหมไม่เป็นอันตรายนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ คือระวังเรื่องยุงนะครับ อาจจะแบบมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดกลับมาแล้วมีปัญหาเนี่ยโอ้อันตรายมากทีเดียวนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์มานะครับ โอ้เพราะว่าสำคัญมากทีเดียวนะครับ ว่าจะซื้อไปให้คุณแม่ด้วยไม่ใช่อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาซื้อไปฝากคุณแม่นิดนึง คุณแม่ชอบนั่งตากลมอยู่ข้างนอกไม่รู้ทำไมนะครับผม โอเคนะครับอ่ะมาถึงร้านที่กินพื้นที่มากเลยนะครับ